สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูน้ำพริกแมงดา ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมสำหรับการทำเมนูนี้นะฮะ เริ่มด้วยการหักปลายขาของแมงดาออกนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่แข็งและไม่เหมาะที่จะรับประทาน จากนั้นก็เอาปีกทั้งสองข้างออกด้วยครับ และอีกส่วนที่ต้องเอาออกด้วยเช่นกันนั่นก็คือปากของแมงดา และเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็จะนำแมงดาเนี่ยไปปิ้ง หรือเอาไปจี่บนกระทะนะครับ เพื่อให้แมงดาหอมน่ารับประทานนะครับ ซึ่งผมก็จะตัดแมงดานะครับ เพื่อจะทำให้การโขลกเนี่ยง่ายประหยัดเวลานะครับ แล้ววันนี้ผมเลือกใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ จะให้ความเผ็ดและความหอม จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมไทยหอมแดง โขลกครับ โขลกจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นปลาทูนึ่งนะครับ หรือจะใช้เป็นกุ้งต้มสุกก็ได้ จากนั้นก็เติมกะปิ ตัดลดความเค็มของกะปิด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับ จากนั้นก็โขลกให้ส่วนผสมของน้ำพริกแมงดาเราเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูน้ำพริกแมงดา เป็นเมนูที่ไม่ได้ทำยากนะครับ ซึ่งเมนูนี้ต้องกินกับผักสดนะครับ ถึงจะให้อรรถรสความอร่อย และจะให้เด็ดอร่อยเลยต้องกินกับสตอเผานะครับ แต่เสียดายวันนี้ผมไม่มีสตอเผานะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบแมงดาก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ สูตรนี้อร่อยเลยครับ